เบิ่งดูพี่น้อง ยายหนูเฮ็ดกับดักแมงวันทอง ผูกไว้บ่ถึงห้านาทีย่างกลับมาเบิ่งมึงดูลุ่มแบบนี้เลยค่ะ แสดงว่ามันหลายขนาดเลยในบริเวณนี้ หอยไว้อยู่กอกล้วย เพราะว่าข้างล่างนี่มันเป็นพริกค่ะ พริกเฮาเริ่มเน่าถึงแมงวันทองกินแล้วเลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่งตายตายมันคือหลายแท้บาดที่นี่ มันสิบ่มาลุ่มบักพริกข่อยหลายกว่าเก่าบ่บาดนี่ เกิดมายังบ่เคยเฮ็ดเด้อนี่เฮ็ดเทื่อแรกมึงดูมันคือหลายแท้ แต่มันได้ผลก็ดีไปเนาะค่ะเนาะ เขาบอกว่า โตที่ใส่กาวล่ออีหยังแบบนี้เขาว่ามันเป็นตัวผู้ แต่ตัวเมียมันน่ะอีกต่างหากเด้อพี่น้อง เขาถึงว่ามันสิบ่ค่อยได้ผล เพราะว่าตัวเมียมันสิบ่ มันสิบ่มักติดกับดักเฮาแบบนี้ เพราะว่านี่มันเป็น สงสัยสิเป็นกลิ่นตัวเมียค่ะเฮ็ดให้ตัวผู้มาประมาณนี้นะคะ โอ้ยหลายขนาดเลย หลายขนาดเลย อืม บักม่วงกระดกดกค่ะ หมากไม้ดกทุกอย่างเลยก็เลยลงมาล่อเบิ่งดู บักบักม่วงตอนนี้ก็ยังบ่ได้เป็นบ่ยังบ่ได้เฮ็ดให้เสียหายนะคะ แต่มันแก่จัดแล้วย่านว่ามันสิเสียหายตอนนี้ละ เลยลองเบิ่งแล้วก็ต้นบักพุทราของเฮาก็กำลังออกดอกเลยมาทดสอบเขาบอกว่าให้รอก่อน ให้รอก่อนที่มันสิเสียหาย แต่พริกบางส่วนเสียหายไปแล้วค่ะ แต่บริเวณนี้บ่ได้เสียหาย อีกข้างสวนอีกฝ่ายหนึ่งเสียหายเริ่มเน่าแล้ว มิน่าล่ะ มันสิบ่เน่าได้จั่งใดขนาดค่ะ มันหลายขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ยังบ่ถึงห้านาทีเลยค่ะ แขวนไป แล้วไปมัด ไปนำทางอีกสามอันย่างกลับมาเบิ่งทางนี่แบบนี้แล้วลุ่มมาลุ่มมาลุ่มเลย มาลุ่มมาตุ่มเต็มขวดเลย เพราะว่าบ้านยายหนูนั่นอยู่ในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มีผลไม้หลาย แต่ละปีนี่เน่าเบิ่งมัดบักม่วงมันเน่ายกต้น ไปเบิ่งอีกพวกหนึ่งก่อนค่ะ อีกสามขวด อีกสามขวดที่ห้อยไว้ นี่ห่างกันประมาณสิบเมตร ห่างกันประมาณสิบเมตรอยู่ทางนี้ แต่เฮ็ดคนละแบบ อัน อันเมื่อกี้นี่ฉีด ฉีดสารล่อแมลงไว้ในขวดแล้วก็เจาะรูนะคะ อัน อันเมื่อกี้แต่อันนี้นี่ ฉีดสารล่อแมลงนอกขวดค่ะ ทดสอบ อันนี้ก็เริ่มมาแล้วค่ะ เห็นบ่ อยู่ตามใบไม้ เริ่มมาแล้วแต่ยังไม่ได้ติดเนาะค่ะเนาะ นี่ขวดที่สอง ขวดที่สามอยู่นี่ ขวดที่สามก็ห้อยไว้อยู่กับไอ้ งาบักม่วงให้มันย่อนลงมาแบบนี้นะคะเนาะ อันนี้แบบฉีดสเปรย์ ล่อนี่อยู่นอกขวดเด้อค่ะเด้อขวดแรกนั่น ฉีดเข้าไปในขวดแล้วก็เจาะรูให้มันเข้าไปค่ะ เฮ็ดสองอย่างดูว่าอันใดมันสิ ล่อได้หลายกว่ากันเนาะค่ะเนาะ แล้วยายหนูก็สั่งแบบเป็นแผ่นมาอีกค่ะเป็นกาวเป็นแผ่นที่เป็นแผ่นกระดาษนะคะ แต่ยังมาบ่ถึงอันนี้มาถึงก่อนสั่งมาสองแบบ แบบเป็นแผ่นกระดาษกับแบบเป็นสเปรย์ เนาะค่ะ เอามาลองเบิ่งเบิดสุอย่างนะคะอันใดที่ว่ามันสิดีลองเบิ่งหมดเลยค่ะว่าผลผลิตเฮากำลังออกบักพริกเฮาก็ กำลังออกนะคะเนาะกำลังหน่วย เริ่มสุก สิเป็นจังใดเดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะคะ